จากเหตุการณ์ล้อมรถยนต์ โดยกลุ่มคนเสื้อเหลืองที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อวานนี้โดยเข้าใจว่ารถคันดังกล่าวนั้นเป็นรถของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าคณะก้าวหน้าที่เดินทางมาช่วยผู้สมัครนายกอบตนายกอบจนะครับหาเสียงที่จังหวัดนครศรีธรรมราช สรุปแล้วสรุปแล้วนะครับรถคันสีขาวที่เผยแพร่ในคลิปตามสื่อตามข่าวที่รายงานกันออกไปนั้นไม่ใช่รถของธนาธร และไม่ใช่ บุคคลผู้ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับคณะก้าวหน้าหรือว่านายธนาธรสักนิดนะฮะ สักนิด เพราะล่าสุดใน ทวิตเตอร์ นะครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับก็ออกมาโพสต์บอกว่ารถคันนั้นเนี่ยเป็นของครอบครัวเขา แล้วคนที่นั่งอยู่ในรถทั้งหมดก็เป็นผู้หญิง ทั้งห้าคน เป็นผู้หญิงทั้งห้าคน ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอนกับนายธนาธร แล้วก็ยืนยันว่าสาเหตุที่ไม่กล้าเปิดกระจกเพราะกลัว เป็นใครก็กลัว เป็นใครก็กลัวคุณผู้ชมครับ วิสัยทัศน์เวลาเราอยู่ข้างนอกมองเหตุการณ์นี้ลงมาไม่เหมือนกับคนที่นั่งอยู่ข้างในนะ นั่งอยู่ในรถแล้วก็มีคนเนี่ยล้อมเต็มไปหมด มีคนตะโกนด้วยอารมณ์โกรธแค้น มีบางคนใช้มือมาจับที่รถ มีการเอาก้านธงเหมือนจะกาทุ้งเข้ามาที่รถ วิสัยทัศน์ของคนที่อยู่ในรถนี่เขากลัวแน่นอนภาพมันจะไม่เหมือนกับเวลาเนี่ยตอนนี้ผมทำคลิปอยู่ผมก็อยู่ในรถถ้ามีคนมาล้อมเนี่ยวิสัยทัศน์มันจะ มันเหมือนกับเราไปไหนไม่ได้อะเราเหมือนกับเราถูกล้อมอะมันไม่เหมือนกับเราอยู่ข้างนอกดูอยู่ข้างนอกก็ว่า หนักแล้วนะครับพอเข้ามาอยู่ข้างในเนี่ยมันจะหนักกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้หญิงทั้งห้าคนเขาเลยไม่กล้าเปิดรถ ก็เป็นเหตุผลส่วนตัวของเขา ผมเลยใช้คำว่าเวรแล้วไง เวรแล้วไงว่ายังไงครับ คือต่อให้เป็นรถธนาธรมันก็ไม่สมควรทำแบบนั้น แล้วที่สำคัญมันอาการหนักก็คือ ก็คือมั่วจนถึงขนาดไปล้อมรถชาวบ้านที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ ผมใช้คำว่ามั่วได้ไหมล่ะ มันมั่วซั่วไปหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ย ไม่คิดว่าเขาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานเป็นครอบครัวเราควรต้องออกมาขอโทษและรับผิดชอบนะครับสำหรับคนเสื้อเหลืองกลุ่มดังกล่าวถ้าท่านยังมีสำนึกของความ เป็นมนุษย์ที่ดี เพราะถ้ารถคันนั้นเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับธนาธรหรือเขาจะเกี่ยวจริงๆก็ไม่มีสิทธิ์ทำแต่ยิ่งเขาไม่เกี่ยวยิ่งหนักไปกันใหญ่ คุณไปล้อมรถใครอ่ะ ลูกชายบอกว่ามีแม่เป็นทนายความเขาจะดำเนินคดีเพราะนั้นไม่ต้องมีคนจะอาสาเข้าไปช่วยเหลือเขาเขาก็บอกว่าไม่ต้อง เขาก็บอกไม่ต้อง คุณผู้ชมครับสรุปไม่ใช่รถธนาธร รถชาวบ้าน มีผู้หญิงนั่งอยู่ในรถห้าคนเขากลัว เขากลัว ไม่กล้าเปิดกระจก ต้องต้องสำนึกกันสักบ้างไหมล่ะ สำหรับคนที่ทำ คุณไปล้อมรถใครเนี่ยมันผิดแล้วมันมั่ว ส่วนธนาธรเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ไปหาเสียงนะฮะ ไม่ได้ไปหาเสียงพบปะกับนักศึกษาตามที่นัดหมายกันเอาไว้ ก็ตัดสินใจเดินทางกลับทันทีแล้วก็ มีการโพสต์ว่านี่มันเหมือนกับฝันร้ายที่หลอกหลอน ฝันร้ายที่หลอกหลอนก็คือการที่พยายามจะป้ายเขาว่าเขาเป็นพวกล้มเจ้าเขาไม่เคารพสถาบันเขานู่นเขานี่ เขาบอกว่ามันเหมือนฝันร้ายที่หลอกหลอน นะ ส่วนคุณช่อเองก็ให้สัมภาษณ์ค่อนข้างดุเดือดเหมือนกันนะครับบอกว่าก็รับไม่ได้ล่ะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นและตอนนี้กำลังมอบหมายให้ทีมฝ่ายกฎหมายเนี่ยนะครับ ไปตรวจสอบและพิจารณาว่าจะดำเนินการคดีอย่างไรเพราะมันไม่ได้แค่เรื่องนี้ไงมัน มันมีการตามไล่ธนาธรเนี่ยในระหว่างที่ลงพื้นที่หาเสียงเนี่ยนะครับมาหลายวันแล้ว ตั้งแต่ไหนอะมหาชัยสมุทรสาครใช่ไหมครับแล้วก็ไปที่ ระยองหรือเปล่าปราจีนบุรีด้วยหรือเปล่า แล้วก็ ล่าสุดก่อนจะถึงที่นครศรีธรรมราชก็คือที่ จังหวัดสมุทรปราการนะครับความคิดเห็นต่างทางการเมืองเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ ทุกประเทศแหละครับนะทุกประเทศแต่การ ล้อมรถหรือการแสดงพฤติกรรมในลักษณะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ มันไม่ควรเกิดขึ้น และหนักกว่านั้นผมต้องย้ำคำนี้นะ ว่ามันดันไปเกิดขึ้นกับ ชาวบ้านที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวเพราะม็อบมั่ว มั่วแล้วก็เข้าใจอะไรไม่รู้เห็นรถฟิล์มดำหลอนนะถ้าพูดกันง่ายๆเลยนะเห็นรถฟิล์มดำเดี๋ยวนี้รถเขาจะติดฟงติดฟิล์มอะไรฟิล์มดำผมเห็นเต็มถนนไปหมด นะไก่แค่เขาขับมาแล้ว เอ่อ คิดว่าเป็นคนนั้นคนนี้เพราะเห็นว่าฟิล์มมันดำไม่เห็นหน้าเขาคิดไปเองไปหมด แล้วไปถ่ายรูปป้ายทะเบียนเขาถึงขนาดที่จะเอาไป บอกไอ้ประกาศผ่าน เฟซบุ๊ก บอกตามไล่ล่ารถคันนั้นคันนี้มันจะอยู่ตรงนั้นตรงนี้ ผมก็ต้องแก้ไขข่าวตรงนี้ให้เขาด้วยเพราะว่า เดี๋ยวคนที่ไปดูคลิปเนี่ยนะเข้าใจว่าเป็นรถธนาธรเนี่ยนะ เดี๋ยวก็ไปตามรถคันนี้ไปเรื่อยเปื่อยสรุปแล้วไม่ใช่นะ ไม่ใช่คันนี้ส่วนจะเป็นรถคันไหนก็ไม่มีใครยืนยันนะเพียงแต่ว่า มีสำนักข่าวบางสำนักเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆรถของธนาธรเนี่ยเป็นรถตู้ คันสีดำ อันนี้ก็ไม่ยืนยันเพราะว่าธนาธรไม่ยืนยันช่อก็ไม่ยืนยัน แล้วเดี๋ยวไปยืนยันให้เนี่ยนะฮะก็กลายผิดคันอีกนะเดี๋ยวกลายเป็นรถชาวบ้านอีก นะครับ นี่คือ สถานการณ์ของกลุ่มคนเสื้อเหลืองที่ นครศรีธรรมราชคนเสื้อเหลืองทุกคนก็ไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกครับ เช่นกันเวลามันเกิดเหตุการณ์กับม็อบราษฎรเนี่ย ที่มีคนทำอะไรไม่ดีบ้างนะใช้ความรุนแรงบ้าง มันก็ไม่ได้หมายความว่าม็อบกลุ่มราษฎรทั้งหมดจะเป็นแบบนั้น นะครับมันก็เป็นเฉพาะกลุ่มเฉพาะคนที่มีพฤติกรรมแบบนั้นนะครับ หรือเมื่อวานนี้ถ้าพูดถึงคนเสื้อเหลืองก็มีการรวมพลังกันที่จังหวัดชลบุรีนะฮะ มีคุณบินคุณไทยไปร่วมด้วย แล้ว เราก็ประกาศว่า ประกาศว่าห้าธันวานี้ขอห้าแสน และอาจจะมาเป็นล้านแล้วบอกว่าถ้ามาห้าแสนมาเป็นล้านเนี่ย เราชนะแน่ ถ้ามาห้าแสนมาเป็นล้าน เราชนะแน่นี่คือ นี่คือคำพูดของคุณบิน ที่ผมนั่งฟังการปราศัย อยู่เมื่อวานนี้ก็ต้องรอดูว่าห้าธันวาคมนั้นจะเป็นอย่างไร นะครับส่วน วันที่สิบสี่นี้ก็เป็นม็อบยี่สิบภาคีเครือข่าย เขานัดชุมนุมกันบ่ายสอง แต่ไม่บอกนะว่าที่ไหนก็เป็นสไตล์ละเป็นสไตล์ของเขาว่า เวลาจะนัดชุมนุมที่ไหนอย่างไรเนี่ยก็จะยังไม่บอก ก็จะยังไม่บอก นะ ก็ต้องประกาศเซอร์ไพรส์บางครั้งก็มีอะไรนะภาษาแกล้งอะไรนะแกง อืม มีแกล้งมีแกงกันนะครับ พูดถึงวกกลับไปนิดนึงเอ่อออกมาไกลก็คือเรื่องของธนาธรเนี่ยกกตก็บอกว่า เดี๋ยวไปตรวจสอบนะไปตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อย ถ้าแต่ก็สามารถไปแจ้งความดำเนินคดีได้เหมือนกันกกตว่าแบบนั้นสามารถไปแจ้งกกตได้เลย นะหากพบว่า มีการกระทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งจริงๆมันเป็นคดีอาญาซะด้วยซ้ำไปนะครับการไป ล้อมรถการไปแตะต้องทรัพย์สินของคนอื่นการไปพูดจา ด้วยท่าทีที่ดุเดือดด้วยท่าทีที่โมโหแบบนั้น งานนี้ก็เป็นบทพิสูจน์ของตำรวจอีกคดีหนึ่งแหละครับว่า จะดำเนินคดีอย่างรวดเร็วเหมือนกับที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับถูกกระทำหรือไม่เรื่องนี้มันชัดเจนนะครับผมคิดว่า ไม่ควรมีใครเห็นด้วย กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันไปเกิดขึ้นผิดคันกับรถของชาวบ้านแล้วด้วยเนี่ยนะครับ มันเป็นพฤติกรรมที่แย่นะครับแย่แล้วก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ